ต่อให้ทองจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียว ท่านก็จะลากตัวทองกลับมาให้ได้ จะแล่เนื้อ แล้วก็เอาเกลือทาเจ้าค่ะ
ที่ฉันมาวันนี้เพื่อจะบอกเธอ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเรา มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก และจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจไหม
หากทองไพรำปริปากพูด ก็มีแต่ตายกับตายอย่างเดียวเท่านั้นเจ้าค่ะ ถึงท่านเจ้าคุณจะโกรธคุณ ก็คงจะพอให้อภัยได้เพราะคุณเป็นลูก แต่ทองไพรำที่เป็นแค่นางทาส ก็คงต้องตายด้วยฝีมือท่านอย่างเดียวเท่านั้น ทุกวันนี้ หากทองไพรำทำอะไรให้ท่านไม่พอใจ ท่านก็ตบตีทองไพรำทุกวันเป็นประจำอยู่แล้วเจ้าค่ะ
แล้วทำไมไม่หลบไปเสียให้พ้น จะทนให้ท่านข่มเหงอยู่ทำไม หลบไปเสียให้ไกล ฉันจะให้เงินเธอหนีไปเอง
คุณเจ้าค่ะ เกิดมาไม่เคยมีใครดีกับทองไพลำขนาดนี้มาก่อน ทองจะหนีไปไหนได้ล่ะเจ้าคะ ท่านเจ้าคุณขู่ว่า ต่อให้ทองจะหนีไปสุดล่าฟ้าเขียว ท่านก็จะลากตัวทองกลับมาให้ได้ จะแล่เนื้อ แล้วก็เอาเกลือทาเจ้าค่ะ
เธอไม่ควรทำแบบนี้
ถ้าทองไพรำตายแทนคุณได้ ทองก็ขอตายเจ้าค่ะ ทองไม่เคยคิดอาจเอื้อมเป็นอื่น นอกจากจะทำทุกอย่าง เพื่อคุณเท่านั้นนะเจ้าค่ะ ทองไพรำรักคุณเจ้าค่ะ รักยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองเสียอีก
มาลัยสามชายร้อยเรียงวุ่นวายผูกไว้ด้วยเสน่หา รักบริสุทธิ์กลับถูกยามให้ความต้อยต่ำรักมีแต่ช้ำไม่อาจหวังให้ใครเมตตา หน